โดยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีออกประกาศเตือนภัยยาเสพติดชนิดใหม่นะครับที่ว่ากันว่ากำลังระบาดในวัยรุ่นนี่ดูพาดหัวข้างบนขนมและหรือลาบูบูนะครับท่านผู้ชมฮะลักษณะก็คล้ายกับอาร์ตทอยสีสันสดใสเหมือนขนมทั่วไปเลยนะครับซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยเข้าใจผิดได้นะครับข้อมูลนี้นายแพทย์สการบุญนาครองอธิบดีกรมการแพทย์ท่านบอกครับว่ายาตัวนี้เนี่ยนะฮะมีส่วนผสมของ MDMA ชื่อไม่คุ้นเรียกยา E แล้วกัน
ค่ะ
ยา E นี่รู้เลยคือยาเสพติดนะฮะไม่ใช่แค่ยา
ค่ะ
E ตัวเดียวแต่ยังมีเคตามีนและคาเฟอีนซึ่งมีผลร้ายแรงต่อร่างกายนะครับออกฤทธิ์หลายแบบเลย ทั้งกระตุ้นคาเฟอีนมันกระตุ้นอยู่แล้วไงนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมีหลายอย่างรวมกันเพราะฉะนั้นฤทธิ์ของมันคือกระตุ้นและหลอนประสาทท่านผู้ชมน่ากลัวตรงนี้นะครับทำให้คนใช้นะฮะถ้าใช้กันเยอะๆนะฮะเสพเข้าไปหรือว่ากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยชักเกร็งคลื่นไส้หายใจลำบากจนถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นตายได้นะครับนายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาผู้อำนวยการสบยชเนี่ยท่านเสริม ว่าการผสมสารเสพติดหลายชนิดยิ่งเพิ่มความรุนแรงและถ้าสมมติมีอาการขึ้นมานะครับผิดปกติคุณหมอบอกรักษายากขึ้นด้วยครับ
อืม
และเตือนให้ผู้ปกครองสังเกตพฤติกรรมของลูกหลานนะครับถ้าเจอว่าอะไรผิดปกติเนี่ยควรจะพูดคุยด้วยเหตุผล
ค่ะ
นะอันนี้ท่านย้ำเลยนะฮะ เพราะว่าตามปกตินะคือเวลาพ่อแม่คาดหวังอะไรแล้วผิดหวังแล้วรู้ว่าเอาลูกทำไมไปเล่นยาไปใช้อะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
มันยิ่งอารมณ์มันขึ้นนะ
ใช่แล้วเขาจะต่อต้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ถูกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น โป้งเดียวก่อนเลยอารมณ์ก่อนเลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าอารมณ์นำเหตุผลเนี่ยการคุยกับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะก็จะยากแหละเพราะฉะนั้นคุณหมอย้ำเลยให้เอาเหตุผลและหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงหรือไม่ก็ขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วน
ใช่
1165 หรือจะไปบำบัดก็ได้นะฮะที่สบยช.และโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้